เกิดเรื่องดราม่าแบบไม่หยุดไม่ผ่อนให้คนไทยหัวเปียกอีกแล้วนะคะ เมื่อดาราท่านหนึ่งของคนไทยได้ไปไหว้พระอยู่ที่กัมพูชานะคะ มีดราม่ามีประเด็นแบบเอาไปแบบตีความแบบไม่ถูกเนาะ บางคนเข้าคอมเมนต์ถูกบ้าง บางคนเข้าคอมเมนต์แบบผิดบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเดินนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ เป็นไงบ้างคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปที่น้องอัดทุกๆวันเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะอ่ะน้องจะมาเล่าคลิปคลิปหนึ่งที่แบบลาลานะคะ ถ้าน้องได้พูดชื่อพี่เขานะคะ เอฟ ซี ต้องรู้เลยว่าเขาคือดาราที่สวยมาก ผู้ติดตามใน ไอ จี ก็คือเยอะมากนะคะ แค่ลาลาคนไทยนะคะ เป็นผู้หญิงเนาะไปไหว้พระที่กัมพูชา แต่กลายเป็นว่าเป็นประเด็นเลยค่ะ เอฟ ซี แค่ไหว้พระนี่นะงงเป็นประเด็น เป็นประเด็นยังไงเนาะอ่ะจะเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อพี่เจนนี่ลาลาคนไทยนะคะ พี่เจนนี่ได้ไปไหว้พระที่กัมพูชานะคะ เขาก็เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษ แต่กลายเป็นว่าคนไปตีความหมายไม่ถูกกับภาษาอังกฤษที่พี่เขาหมายความว่าอย่างไรเนาะนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นดราม่าที่แบบมาเดือดแรงๆมากๆเนาะน้องเข้าไปอ่าน ไอ จี พี่เขานะคะ มีคนกัมพูชาเยอะมากๆที่เข้าคอมเมนต์ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะคะ แบบอืมจะเอาทำไมจะแบบทำไมคนไทยมาแบบมาดีไม่ได้เลยเหรออ่าเดือดเลย เอฟ ซี มาแบบดีไม่ได้เลยเหรอทำไมต้องมาแบบนี้แบบนี้โอ้โหมันจุกนะทั้งๆที่คุณแบบควรจะดีใจด้วยซ้ำเนาะเป็นเราเราก็ดีใจนะคะ เอฟ ซี เอออย่างน้อยมีดาราที่มีชื่อเสียงแบบแสดงละครเก่งมากๆอืมมาไหว้พระที่กัมพูชาแบบเขาก็ลง ไอ จี เขาด้วยนะแบบทั่วโลกจะได้เห็นไงนะคะทั่วโลกจะได้เห็นว่าเออวัดนี้อยู่ไหนอยากไปเที่ยวจังเลยทำไมสวยจังศักดิ์สิทธิ์จังอ่าเราต้องคิดแหละไม่ใช่ว่าไปโจมตีเขาเออคนไทยมานู้นมานี่มีปัญหาหมดเลยอ่ะไม่ถูกต้องนะคะเป็นแบบนี้นะยิ่งคุณมาพูดใส่คนไทยยิ่งเขาไม่ผิดเขาเอาคืนคุณแบบสิบเท่าเลยนะจะบอกให้ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนเขาก็แบบตามจับได้ทุกที่เลยนะโอ้โหเนาะถ้าคุณอยู่คนไทยโอ้ถ้าแบบกัมพูชา อยู่ประเทศไทยตอนนี้คุณไม่สมควรจะมาพูดเลยนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่บ้านเธอ เออ อยู่บ้านไปไม่เป็นไรนะคะ พูดอะไรก็พูดไปเถอะนะคะ แต่ถ้าคุณมาหากินในประเทศไทยอ่ะจบเลยนะชีวิต ขอบอกนะจ๊ะ เนาะขอบอกเลยมันไม่แวะมันไม่ไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่เล่นๆนะ เนาะโอ้โห อ่ะ เอฟ ซี พี่เจนนี่ได้โพสต์แบบเขียนแคปชั่นนะเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พี่คนนี้ก็มาแปลให้เนาะบอกว่ามันแปลว่าที่ซึ้งเหมาะกับเราเรากลมกลืน กับสถานที่แห่งนั้น มันไม่ได้สื่อว่าที่นั้นเป็นของเรานะ อ่านะคะ น้องจะมาพูดให้ฟังว่าพี่เขาตีความหมายประมาณนี้ ที่แห่งนั้นน่ะ มันกลมกลืนหมายถึงว่ากลมกลืนก็คือคุ้นเคยดีนะคะ คุ้นเคยดีแบบเออเราก็แบบเหมือนแบบชอบที่แห่งนั้นเราถึงมาไหว้นะคะ มากราบไหว้เนาะนี่แหละ คุณอย่าไปมองคนไทยเลยว่าเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ คนไทยมาทีไรก็มีเรื่องตลอดมาดีไม่ได้หรือไง โอ้โห จุกเลยอะน้องจะพาไปดูคลิปนะคะ พี่เจนนี่ได้โพสต์แบบลง ไอ จี อ่ะขอบอกไว้เลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ประเทศไทยไม่รอดค่ะนะคะ อนาคตคุณพัง ซึ่งพี่เจนนี่ก็ได้โพสต์แบบถูกต้องแล้วก็แบบเราคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนั้น คุณไม่ไปควรว่าคนไทยนะคะ คุณควรจะดีใจด้วยซ้ำนะคะ โอ้โห เป็นประเด็นที่แบบเดือดมากๆเลยเนาะอ่ะ เอฟ ซี สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะคลิป ถ้าน้องพูดผิดประการอะไรต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี มากๆนะจ๊ะ ก็สำหรับเรื่องนี้สำหรับความคิดน้องนะ คือน้องได้ดูแบบดาราพี่เจนนี่อ่ะเนาะแสดงละครเยอะนะคะ ก็แบบแสดงกับพี่เวลล่าก็ดีมากๆ เพิงบุญเนาะอะถ้าน้องจำไม่ผิดนะ เป็นเพิงบุญที่แสดงช่องสามเนาะก็คือเมียน้อยเมียหลวงนะคะ แบบหนังนี้แสบมากเลยนะ พี่เขาก็แสดงได้เก่งมากยอดเยี่ยมมากนะคะ นี่แหละเราควรแบบอุ้ยดีใจลาลามา แต่ไม่จ้า แบบทัวร์ลงพี่เขาอะนะคะ มันไม่ มันไม่สมควรเอาจริงๆไง เอฟ ซี แบบ ตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนนะ ถ้าคุณอยู่ประเทศไทยนี่ยับเลยนะ ขอบอกเนาะอ่ะ เอฟ ซี สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาเด้อพบกันใน อี พี หน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย